Thailand Game Show 2022 งานใหญ่จัดเต็มคอเกมไม่ควรพลาด มาแล้วค่ะกับมหกรรมเกมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในไทยกับ Thailand Game Show ในปี 2022 ที่เขามาในคอนเซ็ปต์ Comeback นั่นเองนะคะ กลับมาครั้งนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่ามาพร้อมกับสถานที่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม รวมไปถึงยังจัดเต็มทุกกิจกรรมให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกกันอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นการเปิดตัวเกมใหม่นะคะจากค่ายเกมทั้งไทยและต่างประเทศ มีกิจกรรมต่างๆ ให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกในแต่ละบูธ มีแบรนด์สตรีมมิ่งชั้นนำนะคะ ระดับโลกอย่าง Twitch รวมไปถึงยังมีการประกวดคอสเพลย์นะคะ ตามมาด้วยสินค้า gaming gear ต่างๆ อุปกรณ์ไอทีมากมายจากแบรนด์ชั้นนำระดับโลกเลยค่ะ นอกจากนี้นะยังมีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ ที่มีเฉพาะงานนี้เท่านั้น เหล่าเกมเมอร์หรือว่าคอเกมไม่ควรพลาด และสำหรับใครที่ไม่เคยไปนะคะ ต้องไม่พลาดคลิปนี้เลย เพราะคิมจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าภายในงานเนี่ยเขามีอะไรบ้าง และแน่นอนค่ะว่าเพื่อนๆ คนไหนที่ไปร่วมงานนี้นะคะ ภายในงานเนี่ยก็จะมีการเปิดตัวเกมใหม่จากหลากหลายค่ายเลย อย่าง Sega นะคะ ซึ่งเป็นค่ายเกมยักษ์ใหญ่ค่ะจากประเทศญี่ปุ่นก็มาร่วมงานนี้เป็นครั้งแรกด้วย ค่าย Level Infinite นะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ใหม่จากทาง Tencent นั่นเองค่ะ มีการยก 2 เกมมาเปิดตัวนะคะ นั่นก็คือ Tower of Fantasy และ Nikke Goddess of Victory เกมใหม่จากค่าย HoYoverse นะคะ กับ Honkai Star Rail ต่อด้วย Warrior of God ค่ะ ซึ่งเป็นเกมมือถือแนววางแผนการรบ และค่ายเกมน้องใหม่สัญชาติไทยนะคะ อย่าง Gambit Ghost ค่ะ ที่เขาจะมาเปิดตัวเกมใหม่ค่ะ นั่นก็คือ Farsider นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นเกม Action RPG แนว Hack and Slash นะคะ ก็จะมีความไซไฟผสมกับแฟนตาซี ซึ่งจะเปิด trailer ให้ชมกันภายในงานค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ค่ายเกม NFT นะคะ อย่าง t e r r o s o f t เนี่ย ก็มีการทดสอบให้ลองเล่นนะคะ เกม Ham Ham Survival อีกด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ยังมีการแข่งขัน Ham Ham Esport Cross Tournament ภายในงานอีกด้วยค่ะ และอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะของปีนี้เลยนะคะ ก็คือเขาจะมีโซนของ NFT Metaverse ค่ะ ที่รองรับเทรนด์โลกล่าสุดนั่นก็คือตลาดคริปโตเคอเรนซีนะคะ ในโปรเจกต์ของ Thailand Game Show NFT ค่ะ ซึ่งจะมีการปล่อยคอลเลคชันแรกนะคะ ในงาน Thailand Game Show 2022 นี้ค่ะ ซึ่งความพิเศษนะคะก็จะมีเพียง 22 ชิ้นเท่านั้นที่เขาเนี่ยจะ collab ร่วมกับศิลปินนะคะ หรือว่าอินฟลูเอนเซอร์ที่มีชื่อเสียงค่ะ เรียกได้ว่าเป็น rare item ให้ได้ลุ้นกัน อย่างเดอะดวงนะคะ นักวาดการ์ตูนชาวไทยชื่อดังที่ดังไกลไปในระดับโลกเลยนะคะ มาพร้อมกับสิทธิประโยชน์มากมายนะคะ ที่จะมอบให้กับผู้ที่ถือของชิ้นงานนั้นๆและนอกจากนี้ค่ะยังมีการปล่อย Thailand Game Show NFT หลายๆ คอลเลกชันให้เพื่อนๆได้สะสมกันภายในงาน ตามมาด้วยอุปกรณ์ gaming gear นะคะ แล้วก็สินค้าไอทีอีกเพียบเลยค่ะ จากแบรนด์ gaming คุณภาพกว่า 1,000 รายการนะคะ แถมยังมีโปรโมชั่นและก็ลดราคาสูงสุดถึง 80%เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ชั้นนำนะคะ อย่าง Logitech HyperX Predator หรือว่า Razer รวมไปถึงแบรนด์อื่นๆอีกเพียบเลยนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าสินค้าแต่ละอย่างเนี่ยมีคุณภาพตามมาตรฐานที่นักกีฬา e-sport เลือกใช้กัน เพื่อนๆก็สามารถที่จะเลือกช็อปได้ภายในงานเลยค่ะ ซึ่งภายในงานนะคะ ก็มีการแข่งขันกีฬา e-sport ระดับโลกมากมายหลากหลายรายการมารวมไว้ที่นี่ค่ะ ซึ่งชิงรางวัลมูลค่ากว่า 100,000 บาทเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น FIFA Online 4 Rainbow Six League of Legends และ Ragnarok X นะคะ รวมไปถึงยังมีกิจกรรมแจกของรางวัลพิเศษมากมายที่มีเฉพาะงานนี้เท่านั้นค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันภายในงานกับกิจกรรมคอสเพย์นะคะ ซึ่งครีมบอกก่อนนะว่าถ้าใครแต่งคอสเพย์มาไม่ว่าจะเป็นจากการ์ตูนหรือเกมอะไรก็แล้วแต่ค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าชมงานได้ฟรีตลอดทั้ง 3 วันเลย แถมยังร่วมลุ้นรับรางวัลนะคะกว่า 300,000 บาทเลยค่ะ และสุดท้ายนะคะก็ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่หลาย ๆ คนรอคอยค่ะ เพราะภายในงานเนี่ยเรามีโอกาสที่จะได้กระทบไหล่หรือว่าถ่ายภาพนะคะ กับสตรีมเมอร์ชื่อดังที่ชื่นชอบแบบใกล้ชิดเลย ในกิจกรรม Twitch Fan Meeting 2022 และยังมีของแจกอีกเพียบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดกระเป๋าเป้นะคะ ถุงผ้า เข็มกลัดหรือว่าผ้าห่มค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆมีโอกาสที่จะพบเจอกับเหล่า caster และก็สตรีมเมอร์ค่ะ จากสังกัด Online Station อย่างพี่แป้งซีบิงรวมไปถึงอินฟลูเอนเซอร์นะคะจากเกม League of Legends และก็ Valorant อีกด้วยค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยจะมาโชว์ฝีมือกันสดๆ บนเวทีเลย ให้เพื่อนๆนะคะ ได้สนุกกับกิจกรรมพิเศษที่เตรียมไว้สำหรับแฟนๆ Riot Game อีกด้วยค่ะ และทั้งหมดที่ครีมพูดมานะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่เหล่าเกมเมอร์ไม่ควรพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ เพราะแต่ละกิจกรรมนะคะ ทางผู้จัดเนี่ยก็ได้ยกทัพความสนุกรวมทุกกิจกรรมณศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะ ซึ่งจะจัด 3 วันก็คือ 21-23 ตุลาคมนี้ บัตรเข้างาน 1 วันราคา 150 บาท สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ค่ะที่ 10 Event หรือว่าลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจอุปกรณ์ gaming gear หรือว่าสินค้าไอทีต่างๆ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.jib.co.th หรือแอปพลิเคชัน JIB สั่งครบ 3,000 เรามีบริการส่งฟรีตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะคะ เพื่อนๆ นะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ และข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆ ชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ